หัวใจแตกสลาย เพราะลูกเขยที่ใหญ่เกินไปทำให้แม่ยายต้องนอนไม่หลับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นกลับกลายเป็นความลับที่เธอไม่อาจบอกใครได้แล้ว เมื่อถึงวันที่ลูกสาวกลับบ้านทุกอย่างจะพังทลายลงหรือไม่ ค่ำคืนในหมู่บ้านเงียบสงบ สายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ไหวดังกรอบแกรบ กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกยังคงอบอวลในอากาศ แม่ยายวัย60ต้นๆนั่งอยู่ริมหน้าต่างบ้านไม้ ดวงตาของเธอแดงก่ำจากการขาดการนอน เธอหลับไม่ลงตลอดหลายคืนที่ผ่านมา เสียงหัวเราะของลูกสาวและลูกเขยเล็ดลอดมาจากห้องข้างๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่กลับทำให้หัวใจของเธอสั่นไหวอย่างไม่เข้าใจ เธอพยายามปิดหู พยายามกลบเสียงด้วยการเปิดวิทยุเก่า แต่ยิ่งทำก็ยิ่งไม่อาจหนีความจริงที่ก้องสะท้อนในอก ความทรมานนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของเสียง แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่กัดกินในใจ บางสิ่งที่เธอไม่กล้าเอ่ยกับใคร ค่ำหนึ่ง เมื่อทุกคนในบ้านต่างหลับไหล แม่ยายเดินออกไปที่สวนหลังบ้าน ใต้เงาจันทร์สลัวเสียงจิ้งหรีดขับขาน เธอยกมือขึ้นลูบอก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงเส้นเลือดที่สั่นไหว ร่างกายของเธอไม่สงบ ดวงตาคมแก่ไปจ้องมองแสงไฟที่ลอดจากห้องนอนลูกเขย ภาพเงาที่เคลื่อนไหวหลังม่านทำให้เธอขาอ่อน ริมฝีปากแห้งผากเมื่อกลืนน้ำลาย ความรู้สึกบางอย่างที่เธอไม่ควรมี กลับยิ่งโถมเข้าใส่ วันถัดมา เธอพยายามใช้ร่างกายให้เหนื่อยล้า กวาดบ้านถูพื้นทำสวน หวังว่าความเหนื่อยจะทำให้เธอหลับได้บ้าง แต่เมื่อดวงอาทิตย์ลับฟ้า และเงาค่ำคืนกลับมาอีกครั้ง ทุกอย่างก็หวนคืนเช่นเดิม เธอเริ่มมองหน้าลูกเขยไม่เหมือนเดิม ทุกท่าทีทุกการเคลื่อนไหว ยิ่งทำให้ใจเธอสั่นระรัว ในบ่ายวันหนึ่ง ลูกเขยเดินเข้ามาช่วยยกกระสอบข้าวสาร แขนล่ำและเหงื่อที่เกาะตามผิว ทำให้แม่ยายใจเต้นไม่เป็นสั่ง เสียงหัวเราะทุ้มต่ำของเขา เหมือนเข็มที่ทิ่มแทงความสงบ เธอหันหน้าหนีอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังรู้สึกถึงความร้อนวูบวาบบนแก้ม คืนนั้น แม่ยายไม่อาจฝืนได้อีก เธอลุกขึ้นยืนกลางดึก เดินไปยืนหน้าประตูห้องลูกสาว มือสั่นระริกวางบนลูกบิด หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ความคิดมากมายประดังเข้ามา เธอรู้ว่าก้าวนี้อาจเปลี่ยนทุกสิ่ง เสียงเคลื่อนไหวข้างในทำให้เธอสะดุ้ง เสียงครางอ่อนโยนที่ทะลุออกมา เหมือนมีใครมาบีบคอเธอ เธอหายใจติดขัดมือกำแน่น เธอถอยออกมาอย่างเงียบงัน เหงื่อชื้นเต็มแผ่นหลัง แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความปรารถนาและความกลัวในเวลาเดียวกัน เธอกลับไปนอน แต่ไม่อาจข่มตาได้ ภาพและเสียงเหล่านั้นยังตามหลอกหลอน เหมือนคอยย้ำเตือนถึงสิ่งที่เธอไม่ควรรู้สึก เมื่อรุ่งเช้า เธอส่องกระจก สายตาตัวเองดูแปลกไป ไม่ใช่สายตาของหญิงวัยชราอีกต่อไป แต่เป็นสายตาของผู้หญิงที่กำลังโหยหาบางสิ่ง ในใจเธอเริ่มมีความคิดบิดเบี้ยว ความคิดที่อันตราย และความคิดนั้นกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน แม่ยายยืนมองเงาสะท้อนในกระจกอยู่นาน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัย กลับถูกกลบด้วยประกายแปลกตาในดวงตา เธอหายใจช้าๆ ปลายนิ้วแตะที่แก้มของตัวเอง สัมผัสความอุ่นที่ยังไม่เลือนหาย หัวใจเต้นระรัวราวกับหญิงสาวที่เพิ่งได้รู้จักรักครั้งแรก ทั้งวันนั้น แม่ยายไม่อาจมีสมาธิกับสิ่งใด เสียงหัวเราะของลูกสาวที่คุยกับสามี ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดันออกไปอยู่ในมุมมืด แต่ขณะเดียวกันความมืดนั้นกลับเต็มไปด้วยแรงดึงดูด ช่วงบ่าย ลูกเขยเดินเข้ามาในครัวเพื่อหาน้ำดื่ม เขายิ้มให้เธอเพียงเล็กน้อย แต่รอยยิ้มนั้นเหมือนแสงที่สาดเข้ามาในใจ แม่ยายรีบหันหลังให้อย่างรวดเร็ว แต่กลิ่นเหงื่อและกลิ่นกายของเขายังคงลอยตามมา กลิ่นนั้นผสมกับกลิ่นสมุนไพรที่ต้มไว้ในหม้อทำให้ห้องครัวอบอวลด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด เธอรู้ว่าตัวเองกำลังเปลี่ยนไป และความเปลี่ยนนั้นไม่อาจย้อนกลับได้ คืนถัดมา เธอนอนฟังเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสี เสียงหยดน้ำไหลเป็นสายจากชายคาลงสู่ดิน กลิ่นฝนกลิ่นหญ้าเปียกกลิ่นดิน ทุกอย่างเหมือนโอบรัดเธอเข้าหาความเงียบสงัด แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เสียงที่ดังมาจากห้องลูกสาว เธอลุกขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เท้าเปล่าเหยียบพื้นไม้เย็นเฉียบ ร่างกายสั่นสะท้านแต่กลับก้าวเดินต่อไป ทุกย่างก้าวเหมือนถูกผลักด้วยแรงที่ไม่อาจต้าน ประตูห้องปิดสนิท แต่เงามัวหลังผ้าม่านกำลังเคลื่อนไหว แม่ยายยกมือแตะที่บานประตู ร่างกายร้อนเผาเหมือนถูกไฟเผา ในจังหวะนั้น เสียงครางสั้นๆแว่วออกมา เสียงที่แทงลึกลงไปในหัวใจ เธอหอบหายใจแรงเหมือนจะขาดอากาศ แม่ยายรีบถอยออกมา เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำใส แต่ข้างในกลับเดือดพล่านยิ่งกว่าครั้งไหน เช้าวันต่อมา เธอพยายามแสร้งทำเป็นปกติ ช่วยลูกสาวเตรียมอาหาร ช่วยจัดโต๊ะอาหารเช้า แต่สายตากลับแอบมองลูกเขยทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหว กล้ามแขนที่เกร็งยามยกเก้าอี้ แผ่นหลังที่กว้างเวลานั่งก้มกินข้าว ทุกสิ่งเหมือนภาพวาดที่ตราตรึงในใจ แม่ยายต้องหลบสายตาลูกสาวอยู่ตลอด เธอรู้ว่าความคิดในใจตนกำลังเป็นบาป แต่ก็เหมือนถูกล่ามโซ่กับแรงดึงดูดที่หนีไม่พ้น หลายวันผ่านไป แม่ยายยิ่งทรมานยิ่งขึ้น การนอนไม่หลับทำให้ใบหน้าซูบซีด แต่ดวงตากลับคมกว่าที่เคย เธอเริ่มทำสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำ ในค่ำคืนหนึ่ง เธอแอบเดินออกไปที่ราวตากผ้า ชุดของลูกเขยแขวนอยู่ตรงนั้น กลิ่นเหงื่อที่ยังติดผ้าทำให้หัวใจเธอเต้นแรง เธอยกเสื้อขึ้นใกล้หน้า สูดกลิ่นนั้นลึกๆราวกับต้องการจารึกลงไปในร่างกาย ขาของเธอสั่นไหวน้ำตารื้นเต็มขอบตา เสียงฝีเท้าใครบางคนทำให้เธอสะดุ้ง แม่ยายรีบวางเสื้อลง หันไปเห็นเพียงแมวตัวหนึ่งวิ่งผ่าน หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบล้ม เธอกลับเข้าห้องด้วยความหวาดหวั่น แต่ความรู้สึกที่ท่วมท้นกลับยิ่งตอกย้ำ ว่าเธอไม่อาจหยุดได้อีกแล้ว วันหนึ่ง ลูกสาวถูกเรียกตัวไปทำงานต่างจังหวัด จำเป็นต้องไปค้างคืน ทิ้งให้แม่และสามีอยู่บ้านด้วยกันเพียงสองคน แม่ยายแทบไม่กล้าสบตาลูกเขย แต่ในใจกลับเต้นแรงไม่หยุด คืนที่รอคอยเหมือนคืบคลานเข้ามา ความเงียบในบ้านกลับเต็มไปด้วยแรงกดดัน เธอนั่งอยู่ในห้องนอนตัวเอง มือกำผ้าห่มแน่น เสียงฝีเท้าของลูกเขยดังขึ้นในโถงบ้าน หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก ประตูห้องเธอเปิดแง้มไว้เล็กน้อย แสงไฟสลัวจากโถงบ้านลอดเข้ามา แม่ยายมองเห็นเงาลูกเขยเดินผ่านไป ร่างสูงใหญ่ที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เธอไม่รู้ว่าความกล้าบ้าบิ่นนั้นมาจากไหน แม่ยายลุกขึ้นยืน มือสั่นระริกเปิดประตูออกไป ร่างกายเธอเต็มไปด้วยความร้อนวูบวาบ ลูกเขยนั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้องนั่งเล่น เสื้อผ้าเปียกเหงื่อจากการทำงานทั้งวัน เขาเงยหน้ามองเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความแปลกใจ แม่ยายยืนนิ่ง ริมฝีปากสั่นไหวแต่พูดอะไรไม่ออก เพียงแค่จ้องตากัน ทุกอย่างก็เหมือนถูกเปิดเผยโดยไม่ต้องใช้คำพูด บรรยากาศรอบข้างเงียบงัน เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กต๊อกชัดเจน ลมหายใจของทั้งคู่สอดประสานกันในความเงียบ ความรู้สึกอันตรายปะทะกันกลางอากาศ และในจังหวะที่แม่ยายก้าวเข้ามาใกล้ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนทันที เธอรู้ว่าก้าวต่อไป จะเปลี่ยนทุกสิ่งตลอดกาล แม่ยายยืนอยู่ตรงหน้าเขา ระยะห่างเพียงไม่กี่ก้าว หัวใจเธอเต้นรัวจนแทบจะได้ยินชัดไปทั่วห้อง ลูกเขยยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แววตาเต็มไปด้วยความสงสัย เขาเอ่ยถามเสียงทุ้ม แม่มาทำอะไรดึกๆขนาดนี้ครับ แม่ยายสะดุ้ง ริมฝีปากแห้งผาก แต่กลับไม่สามารถเอ่ยคำตอบได้ตรงๆ เธอก้มหน้าลงเหมือนเด็กที่เพิ่งทำความผิด บรรยากาศรอบข้างเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของทั้งคู่ นาฬิกาแขวนบนผนังเดินไปเรื่อยๆ แต่ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวเป็นชั่วโมง แม่ยายยกมือขึ้นกอดอก เหมือนจะปกปิดแรงสั่นสะท้านภายใน เธอสูดลมหายใจลึก แล้วพูดเพียงสั้นๆ แม่นอนไม่หลับ ลูกเขยยิ้มบางๆ เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินไปหยิบน้ำมาให้ แก้วน้ำเย็นถูกยื่นมาตรงหน้าเธอ มือทั้งสองสัมผัสกันแผ่วเบา เพียงชั่ววินาทีนั้น ไฟบางอย่างก็ลุกโชนขึ้นในใจเธอ แม่ยายรีบชักมือกลับ น้ำในแก้วสั่นจนเกือบหก เธอก้มลงดื่มอย่างรวดเร็วเพื่อกลบเกลื่อน แต่กลับรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องมาไม่วาง ความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้ง ลูกเขยนั่งลงตรงข้าม เขาถอนหายใจยาว แม่ดูเหนื่อยๆไปนะครับช่วงนี้นอนไม่ดีหรือเปล่า แม่ยายเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำเหมือนจะร้องไห้ เธอพยายามฝืนยิ้ม ก็แค่บางอย่างมันทำให้แม่คิดมาก คำพูดนั้นเหมือนหลุดออกมาเอง ไม่ใช่สิ่งที่ตั้งใจจะพูด เธอรีบก้มหน้าหลบสายตา แต่หัวใจกลับเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ลูกเขยมองเธอนาน ก่อนจะพูดเบาๆ บางอย่างที่แม่พูดเกี่ยวกับผมด้วยหรือเปล่า คำถามนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจ แม่ยายชะงัก นิ้วที่กำแก้วน้ำสั่นสถาน เธอไม่ตอบ เพียงนั่งนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง หยดน้ำกระทบหลังคาดังประสานกับความเงียบ อากาศเย็นชื้น แต่ร่างกายของเธอกลับร้อนวูบวาบ ลูกเขยเอนตัวไปข้างหน้า สายตาจับจ้องเธอไม่วาง แม่ครับ แม่กำลังทุกข์เพราะอะไรผมอยากรู้ น้ำตาคลอในดวงตาแม่ยาย เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธออยากพูด แต่กลัวว่าคำพูดนั้นจะทำลายทุกอย่าง เธอลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว ตั้งใจจะเดินกลับห้อง แต่ทันใดนั้น มือใหญ่ของลูกเขยเอื้อมมาจับข้อมือเธอไว้แน่น สัมผัสนั้นทำให้เธอแทบทรุดลง ร่างกายสั่นสะท้าน หัวใจเต้นเหมือนจะหลุดออกมา เธอหันกลับมามอง เจอสายตาที่คมชัดและเต็มไปด้วยความจริงจัง แม่อย่าหนีเลยครับ เสียงเขาทุ้มต่ำ แต่แฝงด้วยแรงดึงดูดที่เธอไม่อาจต้าน แม่ยายยืนนิ่ง ดวงตาสบกันในระยะใกล้ เธอได้กลิ่นเหงื่ออ่อนๆจากร่างเขา ผสมกับกลิ่นดินชื้นจากฝนที่เพิ่งตก กลิ่นนั้นกระแทกใจเธออย่างรุนแรง ริมฝีปากเธอสั่น ลมหายใจติดขัด เธอพยายามหาคำพูด แต่ไม่มีถ้อยคำใดเล็ดลอดออกมา ลูกเขยค่อยๆคลายมือ แต่ยังไม่ละสายตา ถ้าแม่บอกผมผมจะไม่ตัดสินแม่ คำพูดนั้นทำให้กำแพงในใจแม่ยายสั่นคลอน เธอหอบหายใจแรง แล้วพูดเสียงเบาราวกับกระซิบ แม่แม่ไม่อยากรู้สึกแบบนี้เลย ลูกเขยนิ่ง คิ้วขมวดเล็กน้อย แต่แววตากลับไม่ได้เต็มไปด้วยการรังเกียจ กลับเป็นแววที่เธอไม่สามารถตีความได้ ความเงียบกินเวลายาวนาน จนแม่ยายรู้สึกเหมือนจะขาดอากาศหายใจ ในที่สุดเธอก็หันหลังเดินกลับเข้าห้อง ปิดประตูลงอย่างแรง ภายในห้อง เธอทรุดลงบนเตียง น้ำตาไหลพราก เธอกอดหมอนแน่น ร่างกายยังสั่นสะท้านจากสัมผัสเมื่อครู่ ทั้งคืน เธอพลิกตัวไปมา ความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจ แต่ไฟแห่งความปรารถนาก็ยังไม่มอด รุ่งเช้า บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความอึดอัด แม่ยายหลบสายตาลูกเขยตลอดเวลา แต่กลับรู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมาอยู่เสมอ ลูกสาวยังไม่กลับจากต่างจังหวัด ทิ้งให้สองคนอยู่กันตามลำพังต่อไป ความเงียบในบ้านยิ่งหนักอึ้ง ทุกการเคลื่อนไหวเล็กน้อยของเขา ยิ่งทำให้เธอหวั่นไหว ช่วงบ่าย แม่ยายออกไปเก็บผักในสวน สายลมพัดโชยกลิ่นดินและหญ้า เสียงนกก้องกังวานในป่าไกล แต่จิตใจเธอไม่อาจสงบ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลัง เธอหันกลับไป พบลูกเขยยืนอยู่ ผมขอมาช่วยครับ เขายิ้มเล็กน้อย แต่รอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจเธอสั่นแรง สองคนก้มเก็บผักเงียบๆ แต่บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยแรงกดดัน เพียงแค่มือเขาเผลอแตะหลังมือเธอ ก็ทำให้เธอแทบปล่อยตะกร้าหล่น เธอหันไปสบตา แววตาของเขาชัดเจน มีบางสิ่งที่ไม่ใช่เพียงความสงสัยอีกต่อไป แต่เป็นแรงดึงดูดที่ตอบสนองกันและกัน แม่ยายหอบหายใจ เธอรีบหันหลังเดินหนี แต่ขาที่ก้าวไปกลับหนักราวกับถูกถ่วง คืนนั้น เสียงฝนตกอีกครั้ง และแม่ยายรู้ดีว่าเธอคงไม่อาจหยุดความรู้สึกนี้ได้อีกต่อไป ภายในความมืด เธอนอนลืมตา ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินผ่านโถงบ้าน หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะฉีกอก เสียงนั้นหยุดลงหน้าห้องของเธอ เธอเบิกตากว้าง มือกำผ้าห่มแน่น ในจังหวะที่ลูกบิดขยับเบาๆ เธอหายใจติดขัด ทุกเส้นประสาทในร่างกายตึงเครียด โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ประตูค่อยๆแง้มออก เงาร่างสูงใหญ่ทอดลงบนพื้นไม้ และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอรู้ดีว่า คืนที่กำลังจะมาถึง จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ประตูที่ถูกแง้มออกนั้นส่งเสียงเอียดเบาๆ แม่ยายตัวแข็งทื่อบนเตียง ดวงตากลมโตสั่นระริก หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา เงาร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามาช้าๆ ลูกเขยหยุดยืนอยู่ปลายเตียง สายตาจับจ้องเธอในความมืดสลัว มีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง ส่องให้เห็นเสี้ยวใบหน้าคมชัด แม่ยายหอบหายใจถี่ ริมฝีปากสั่นระริก เธออยากร้องบอกให้เขาออกไป แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลูกเขยก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงพื้นไม้ลั่นครืด ทำให้เธอสะดุ้งเฮือก ร่างกายสั่นสะท้านราวกับถูกมัดตรึง แม่ เสียงเขาทุ้มต่ำ เอ่ยเรียกสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนในอก แม่ยายกระพริบตาถี่ น้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว เธอพยายามหันหน้าหนี แต่กลับรู้สึกถึงสายตาที่หนักแน่น กดทับลงบนแผลนอกจนแทบหายใจไม่ออก ลูกเขยนั่งลงขอบเตียง เตียงไม้สั่นสะเทือนเล็กน้อย ระยะห่างระหว่างทั้งคู่แคบลงจนแทบสัมผัส กลิ่นเหงื่ออ่อนๆและกลิ่นดินเปียกฝนติดตามร่างเขา พัดกระทบเข้ามาอย่างรุนแรง แม่ยายหลับตาปี น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอพูดเสียงแผ่วเบา ออกไป ได้โปรด แต่เสียงนั้นกลับสั่นสะท้าน เหมือนคำขอที่ไม่มั่นคง เหมือนคำเชื้อเชิญมากกว่าการปฏิเสธ ลูกเขยเอื้อมมือใหญ่แตะหลังมือเธอ สัมผัสนั้นทำให้ร่างเธอสะดุ้ง ขนทั่วร่างลุกชัน หัวใจเต้นกระหน่ำราวกับจะฉีกอก แม่กำลังเจ็บปวดใช่ไหม เสียงเขากระซิบเบา ผมเองก็เหมือนกัน แม่ยายเบิกตากว้าง คำพูดนั้นเหมือนประตูที่ถูกเปิดออก เธอจ้องหน้าเขา เจอเพียงความจริงจังในแววตา ไม่มีการล้อเล่น ไม่มีการถอยหนี ลมหายใจทั้งคู่สอดประสานกัน ช้าหนักและร้อนเผา บรรยากาศรอบข้างหนาวเย็นเพราะสายฝน แต่ในห้องกลับร้อนระอุอย่างประหลาด แม่ยายสั่นระริก เธอยกมือขึ้นผลักอกเขาเบาๆ แต่แรงนั้นอ่อนยวบ ไม่ต่างจากการสัมผัสที่โหยหา ลูกเขยโน้มตัวเข้ามาใกล้ จนปลายจมูกแทบแตะกัน ดวงตาของเขามืดลึก เต็มไปด้วยความปรารถนาที่ถูกกักเก็บมานาน ในจังหวะนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึก แม่ยายสะดุ้ง เสียงเรียกเข้าก้องกังวานในความมืด ตัดขาดบรรยากาศอันตรายที่กำลังเกิดขึ้น ลูกเขยชะงัก เขาหันไปมองโทรศัพท์บนโต๊ะเล็ก หน้าจอสว่างวาบโชว์ชื่อของลูกสาว แม่ยายเบิกตากว้าง ร่างกายชาวาบ ความเป็นจริงพุ่งชนเข้ามาอย่างแรง ราวกับมีใครตบปลุกเธอให้ตื่น เธอรีบดึงมือตัวเองออก น้ำตาไหลพราก หัวใจเต้นแรงด้วยทั้งความกลัวและความอับอาย ลูกเขยมองเธอ สีหน้าสับสน แต่ไม่ทันได้เอ่ยอะไร แม่ยายก็ลุกพรวดออกจากเตียง วิ่งไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ฮัลโหล เสียงเธอสั่น ปลายสายคือเสียงลูกสาว แจ้งว่าอีก2 วันถึงจะกลับ น้ำเสียงสดใสและเต็มไปด้วยความไว้ใจ แม่ยายทรุดลงนั่งกับพื้น น้ำตาไหลพราก เธอกัดฟันแน่นจนเลือดขมปรากขึ้นในคอ ลูกเขยยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เงาร่างใหญ่ทอดยาวในความมืด บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดและบาปหนัก หลังวางสาย แม่ยายไม่กล้าสบตาเขาอีก เธอหันหลังให้ เสียงสะอื้นดังสะท้อนในห้องเงียบ ลูกเขยยืนนิ่ง ลมหายใจหนักหน่วง ในที่สุดเขาก็หมุนตัวออกไป ประตูปิดดังปัง เหลือเพียงแม่ยายที่ทรุดกอดอกอยู่บนพื้น คืนทั้งคืน เธอไม่อาจหลับได้ ภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ยังตามหลอกหลอน ทุกสัมผัสยังติดตรึงในร่างกาย แต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่กัดกินจนแทบขาดใจ รุ่งเช้า แม่ยายมองตัวเองในกระจกอีกครั้ง ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยและร่องรอยของการร้องไห้ แต่ในดวงตายังคงมีประกายปรารถนาที่ไม่อาจลบได้ เธอรู้ดีว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางอย่าง บางอย่างที่ทั้งน่าหวาดหวั่นและน่าพิศวง และเธอก็ไม่อาจหนีมันได้อีกแล้ว รุ่งเช้าในบ้านไม้เก่า เสียงไก่ขันดังลั่นจากคอกหลังบ้าน แสงแดดลอดผ่านช่องหน้าต่าง จับต้องใบหน้าซีดเผือดของแม่ยายที่นอนลืมตา ไม่ได้นอนมาทั้งคืน ดวงตาของเธอบวมแดง ริมฝีปากแห้งแตก แต่สิ่งที่ทำให้เจ็บที่สุด คือความทรงจำจากเมื่อคืน ทุกสัมผัสยังติดตรึงอยู่ในใจ เธอลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า เดินไปยังอ่างล้างหน้า น้ำเย็นถูกตักขึ้นมาล้างหน้า หยดน้ำไหลผ่านริ้วรอยบนแก้ม แต่กลับไม่สามารถลบความร้อนวูบวาบในใจได้ แม่ยายจ้องเงาสะท้อนของตัวเอง สายตานั้นไม่เหมือนเดิม เต็มไปด้วยความสับสน เต็มไปด้วยความผิดบาป และเต็มไปด้วยความปรารถนาอันอันตราย เสียงฝีเท้าดังขึ้นเบื้องหลัง แม่ยายสะดุ้งเงยหน้าขึ้นมอง ลูกเขยยืนอยู่ตรงประตู แววตาเขาแดงก่ำไม่ต่างกัน เหมือนเขาเองก็ไม่ได้นอน ความเงียบกดทับทั้งห้อง ไม่มีใครเอ่ยคำใด มีเพียงเสียงลมหายใจที่สอดประสานกันอย่างหนักหน่วง แม่ยายรีบหันหลังกลับ เดินออกไปจากห้องน้ำอย่างรวดเร็ว แต่ขณะผ่านเขาไป กลิ่นกายอุ่นๆของเขาก็แทรกเข้ามาอีกครั้ง เหมือนกรงขังที่เธอไม่สามารถหลบหนี ตลอดทั้งวันนั้น แม่ยายพยายามไม่สบตาลูกเขย แต่ทุกครั้งที่เขาเดินผ่าน หัวใจเธอก็เต้นแรงจนแทบขาดใจ เธอแสร้งทำเป็นยุ่งกับงานบ้าน ล้างจานกวาดพื้นตากผ้า แต่สายตากลับมองไปยังเงาร่างของเขา เหมือนต้องการและเกลียดชังในเวลาเดียวกัน ช่วงบ่าย สายฝนเทลงมาอย่างหนัก บ้านไม้ทั้งหลังสั่นสะท้านด้วยเสียงฟ้าร้อง แม่ยายรีบเก็บผ้าที่ตากไว้ แต่ลมแรงพัดจนผ้าปลิวกระจาย ลูกเขยวิ่งออกมาช่วย สองร่างก้มเก็บผ้าอยู่ท่ามกลางฝนกระหน่ำ แขนทั้งสองชนกัน สายตาสบกันกลางความเปียกชื้น เสื้อเปียกแนบชิดกับเรือนร่าง เผยให้เห็นเส้นสายของกล้ามเนื้อที่ชัดเจน แม่ยายใจเต้นแรง มือเธอสั่นเมื่อเผลอแตะต้นแขนเขา ความร้อนแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ในเสี้ยววินาทีนั้น เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ลูกเขยจ้องตาเธอแน่นิ่ง ฝนที่โปรยลงมารอบตัว กลายเป็นเพียงม่านบางๆ ที่กั้นโลกสองคนออกจากทุกสิ่ง ทันใดนั้น แม่ยายสะดุ้งถอยออก เธอกัดฟันแน่น หอบหายใจแรง แล้วรีบวิ่งกลับเข้าบ้าน ทิ้งให้เขายืนอยู่ท่ามกลางสายฝน ภายในห้อง แม่ยายทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลริน เธอรู้แล้วว่าตนเองกำลังตกลงไปในหุบเหวลึก และไม่อาจปีนกลับขึ้นมาได้ คืนนั้น เสียงฝนยังคงตกต่อเนื่อง แม่ยายนอนฟังเสียงหัวใจตัวเอง เต้นดังไม่หยุด เธอคิดถึงคำพูดของลูกสาวเมื่อวาน อีก2 วันถึงจะกลับนะจ๊ะแม่ดูแลพี่เขาด้วย คำพูดนั้นเหมือนมีดที่บาดลึก แม่ยายรู้ว่าตนกำลังทรยศ ทั้งต่อความเป็นแม่ และต่อความเป็นผู้ใหญ่ที่ควรคุมสติ แต่เมื่อเสียงประตูห้องถูกเคาะเบาๆ ความคิดทั้งหมดก็สลายหายไป เธอชะงัก เลือดในกายเย็นวาบ มือกำผ้าห่มแน่นจนสั่น เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ตามด้วยเสียงเรียกแผ่วเบา แม่ครับ แม่ยายหอบหายใจถี่ ทุกเส้นประสาทสั่นระรัว เธออยากตะโกนบอกให้เขาไป แต่ริมฝีปากกลับหนักเหมือนถูกตรึง ลูกบิดประตูขยับ ประตูเปิดออกช้าๆ แสงไฟสลัวจากโถงบ้านลอดเข้ามา เงาร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามาในห้อง แม่ยายถอยหลังจนหลังชนผนัง ดวงตาสั่นไหว เธอกระซิบเบา อย่าอย่าเข้ามา แต่เขาก้าวเข้ามาใกล้ สายตานั้นชัดเจน เต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่เธอไม่อาจปฏิเสธ แม่ไม่ต้องฝืนอีกแล้ว เสียงเขาทุ้มต่ำ ผมเองก็ทรมานเหมือนกัน คำพูดนั้นเหมือนโซ่ที่ล็อกเธอไว้ หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เธอสั่นระริก น้ำตาไหลพราก แต่ร่างกายกลับไม่ยอมถอยหนี โลกทั้งใบเงียบงัน เหลือเพียงลมหายใจสองคนที่สอดประสาน และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอรู้ดีว่า ขอบเขตที่เหลืออยู่กำลังถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงดังลั่น ห้องทั้งห้องสั่นสะท้าน เหมือนฟ้าดินรับรู้ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และไม่มีใครหยุดมันได้อีกแล้ว แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดลอดผ่านหน้าต่าง เงาแดดย้อมผนังห้องไม้เป็นสีทองหม่น แม่ยายนั่งนิ่งบนเตียง น้ำตาคลอเบ้า ดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เธอหันไปมองลูกเขยที่หลับสนิท ใบหน้าเขาดูสงบเหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น เสียงหายใจสม่ำเสมอของเขา กลับทำให้หัวใจเธอหนักอึ้ง แม่ยายยกมือขึ้นแตะอกตัวเอง ความรู้สึกในใจปั่นป่วนจนแทบหายใจไม่ออก เมื่อคืนมันไม่ใช่เพียงแค่ความผิดพลาด แต่มันคือเส้นแบ่งที่ถูกเหยียบย่ำจนแหลกสลาย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในห้องโถง แม่ยายสะดุ้ง รีบลุกขึ้น ก้าวเท้าไปหยิบโทรศัพท์ เสียงปลายสายคือเสียงลูกสาว แม่วันนี้หนูจะกลับบ้านแล้วนะคะ น้ำเสียงสดใสแฝงด้วยความคิดถึง แม่ยายกำโทรศัพท์แน่น หัวใจเธอเต้นแรงราวจะระเบิด ริมฝีปากสั่น แต่ฝืนตอบกลับด้วยเสียงแผ่วเบา จะกลับมาเถอะลูกแม่รออยู่ ทันทีที่วางสาย น้ำตาก็ไหลพรากไม่หยุด เธอรู้แล้วว่าทางเดินหลังจากนี้ ไม่อาจกลับไปเหมือนเดิมได้อีก แม่ยายเดินกลับเข้าห้อง เธอมองร่างลูกเขยที่ยังนอนอยู่ ในใจมีทั้งความรักความโกรธและความผิดบาปปะปนกัน เธอค่อยๆก้าวถอยออกมา ปิดประตูเบาๆ บ้านทั้งหลังเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ แม่ยายนั่งลงตรงชานบ้าน แหงนมองท้องฟ้าที่สว่างขึ้นทีละน้อย เธอกำมือแน่น เหมือนกำลังสัญญากับตัวเอง นี่จะเป็นความลับที่ต้องจบลงในเช้านี้ เธอกระซิบกับลม เพื่อรักษาครอบครัวเพื่อรักษาลูกสาวของฉัน ดวงตาแม่ยายเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็แข็งกร้าวขึ้นกว่าที่เคย เสียงรถจากทางไกลเริ่มดังใกล้เข้ามา แม่ยายหันไปมอง รู้ดีว่านั่นคือเวลาที่ความจริง และความลับ จะต้องอยู่ร่วมกันตลอดไป และหัวใจเธอเอง ก็ต้องเรียนรู้ที่จะเก็บงำบาปรักนั้นไว้ ในความเงียบงันของชีวิต จนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะมาถึง